ข้อมูลล้มเหลว กรุณาเชื่อมต่อกับอีกครั้ง เฮ้ย เอาไหม เฮ้ย อะไรนะ อะไร อะไรนะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ คืออะไร ผมไม่เข้าใจ อ๋อ โหมดฟรี โหมด free zone เอานะครับผมก็กราบสวัสดีฮะท่านผู้ชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ TNT 82 คูณ 2 เย่ ภายในวันนี้เราจะมายิงหัวกันครับ โดยใช้แมกนัมโอ้เฮ้ยยิงหัวอีกแล้วเหรอ กากจังวะ ก็เห็นไปแล้วนี่ กากมากเลยอ่ะ ของคราวนี้ผมมาแก้ตัวนะครับ เพราะว่า ผมนั้นนะครับ ยิงหัวเป็นแล้วนะครับ อ้าวไอ้เหี้ยไม่มีเซิร์ฟ ขี้เกียจเซ็นเซอร์ด้วย โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเรานะ ผมไปฝึกยิงหัวที่ทำงานครับ ที่ทำงานไปกับที่ทำงานกับพ่อนะครับ ผมไปกับพ่อนะครับ ผมว่าผมก็ฝึกยิงนะครับ ฝึกยิง ฝึกไปฝึกมา ผมได้ของดี ของดีคือ ใช่ครับ Lucky Royale นะครับ Royal ทำไมเหรอมันเขียนว่า Royal เหรอ ผมนั้นได้ของดีนะ ก็เปิดมั่วกันแล้วกัน เปิดมั่ว เปิดมั่ว เปิดมากูได้เกลือ โอเค ของเกลืออ่ะ ผมมีเรื่องนึงที่จะมาบอกนั่นก็คือ skin ปืนครับ skin ที่ปืนนะผมได้นั้น skin นี้ครับผมได้ skin ปืนเนี่ยครับ โคตรเท่ครับ ผมเปิดได้อะผมเปิดได้ skin ปืน แล้วไม่อีกเท่านั้นครับ ผมนะเปิดได้ ผมนั้นเปิดได้ท่าเต้นนะครับ หนำซ้ำยังเปิดได้ท่าเต้นอ่ะพี่น้อง ปกติผมไม่ค่อยจะเป็นคนที่เติมเนาะ ปกติผมไม่ค่อยจะเป็นคนที่เติมไง เติมไม่ค่อยจะเยอะไง เฮ้ยไม่ใช่ ไม่เติม ไม่เคยเติม ไม่เคยเติมเลยทั้งชีวิตนะที่ผมไม่เคยเติมนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมายิงหัวกันนะพี่น้อง ผมได้ทำการฝึกยิงหัวมาเร็วนะครับ ฝึกยิงหัวแล้วมันเข้าๆนะครับ พอกลับมาถึงบ้าน ป้างป้างป้างยิงหัว ผมนั้นเฮ้ยผมถือเวอร์เลยนะครับผมก็เวอร์นะครับ ผมนะใช้แมกนัมนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ สาบานนะครับ เรื่องจริง ผมใช้ แมกนัมนะครับ ยิงนะครับ ยิงหัวนะครับ ปรากฏว่ามันยิงได้นะครับ อยู่ดีๆมันก็ยิงเข้าหัวเฉยเลย เฮ้ยยิงเข้าหัว อยากรู้ไปกี่ตัวครับผมยิงหัวแค่กี่ครั้ง ยิงตั้ง9คนยิงก็9ครั้ง เฮ้ยมันไม่มีเมปวะ เฮ้ยไม่มีคนเข้าเซิร์ฟวะ เดี๋ยวสักครู่นึงครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดส่วนนี้ออกมานะ เฮ้ยทำไม ไม่เล่นกับกูวะ ทำไมไม่เล่นกับกูวะเฮ้ยนานี่ เนนี่เฮ้ยนานี่ <laughs> นานี่ เฮ้ยเคลลี่กับอาดัมทำอะไรอ่ะเคลลี่เอา เฮ้ยหายไปเฮ้ยหายไปไง ทุยมันออกจากเซิร์ฟ <laughs> มันออกจากเซิร์ฟไอ้ห่า มันออกจากเซิร์ฟ ปกติมันออกจากเซิร์ฟจะมีคนตายนะ วันนี้ผมจะมาดูคลิปครับ ลงหนัง ไอ้ไก่ แล้ว ไก่ ไก่ เฮ้ยมันแหลกจังวะ
Initiate Operation Corona.
นี่ไง เอากูยิงยิงยิง เอ็ง ยิง เอ็งเอ็งเอ็ง เอ็งเอ็งเอ็ง ฮัลโหล จบละ ตามจริงมันมีอีกเยอะนะครับมันมีอีกกว่านี้ครับ หวังว่าออกจากเซิร์ฟจะมีคนอยู่นะ โอ้ skin ท่าเต้นในเทนี้ดีกาก <laughs> ทักกูเปล่า ก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับ เดี๋ยวไอ้ห่า โอ้ฉันน่ะเป็นการราชา เปิดตัวอย่างอลังการเย้ ทุย โอ้ ไร้สาระเยอะมากเลย ไปละหวังว่าจะมีคนเข้าเซิร์ฟนะ เฮ้ยมีโอ้มีว่ะ มี เอาไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยต้องเซ็นเซอร์คำหยาบ เฮ้ยทำไมผมเล่นกากขึ้นวะ ปกติผมมันเล่นโหดปกติไหม เฮ้ยแปลว่าอย่าบอกว่ากูอ่อนอะ เฮ้ยกูยิงเร็วเกิน เฮ้ยมันยิงหัวง่ายจังวะ มันยิงหัวเร็วมากกว่า นี่มันต้องอย่างนี้ โอ้ ยิงหัวกว่าจะได้ฮะ ผมรู้สูตรอะ สูตรยิงหัวทำไมมันผมลืมเลยอะเผลอลืม ผมมัวแต่ทำคลิปไง เนี่ย เฮ้ยหา เป็นไรมากเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบระยะใกล้ครับระยะใกล้ผมจะยิงหัวยากครับ มันชอบหลบอ่ะมันหลบไปหลบมาผมเสียสมาธิเลยครับ อยู่ดีที่มันผมลืมเฉยอะลืมยิ่งเริ่มมาผมเก็บได้แค่1 คิวเองอะ ปกติผมเปิดมาผมจะเก็บได้2 คิวอะเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ไก่ ชุดไก่สวยดีนี่ ดีนี่ ชุดสวยดีนี่ เฮ้ยทำไมมี8คนวะ ไอ้ตัวแรกมันมีแค่ ไม่อยากจะพูดอะ ตอนแรกมันมีแค่3คนใช่ปะ เนาะ มันแหลกมากเลยครับคุณผู้ชม ตอนแรกมีแค่3คนนะ ใช่มันมีค่ะ3คนอยู่ดีเข้ามาเป็น8คนรอบนี้เป็น7นะครับ เดี๋ยว มัวแต่เสียเวลาพูดนะครับ เฮ้ยมันแหลกจังวะ มันดูแหลกกว่า นี่อันนี้ต้องต่อยหัว ถ้าเกิดเป็นระยะใกล้ผมต้องต่อยหัวนะครับ ผมต่อยหัวได้เลยนะเพราะว่า ผมต่อยหัวได้เลยนะครับ ยิงหัวเยอะทำไมมันชอบยิงหัวใจเย็น free fire นี่ไงใจเย็นไหมล่ะเราอะ ใจเย็นไหมล่ะเรา ใจเย็นไหม ไม่ใจเย็นก็เจออย่างเงี้ยแหละ เจอประจำเจอประจำประจำเนี่ยประจำหมัดอะ ตระกูลประจำหมัด <laughs> ตระกูลจับประจำ อีนี่มึง คุดกูอย่างเท่แต่ไม่ใจใจกูกากนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นไอ้น้องไอ้น้องอยู่น้อง เนี่ยแหละจะเจออย่างนี้ไอ้น้องตื้อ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  ตื้อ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 เอาแย่งคิว หลานคิวเพื่อนอีก ฉันจะไม่อวดความเก่งกับใคร อย่า หลานคิวเพื่อน สวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนสวัสดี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  สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน โอ้แกกล้ายิงฉันกันเหรอ โอ้แกกล้ายิงฉันกันเหรอ เจอกับอดอล์ฟฮิตเลอร์หน่อย เยอรมันมาจับ <laughs> เยอรมันมาจับ <laughs> อย่านะ เฮ้ยหลังเข้าไอ้เวน ทหารเยอรมันมาจับแล้ว เยอรมันเยอรมันเยอรมัน เอา บอสว่ะบอสไปละมันไปละมันไปกู ตั้งไอ้หัวเลยตั้งไอ้หัว เฮ้ยไม่เวน เฮ้ยขอโทษครับขอโทษ ขอท่านผู้ชมครับ แป๊บหนึ่งสัก ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะบ๊ายบาย